หน่อย
เพื่อเจ้าจะรู้อย่างแน่นอนว่า
อืมเสียงก็เข้าแต่
เราพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้า
เอาอะไรนะ เอาอะไรนะ
มาเยือนผู้คน
มันก็ถ่ายทัน
ก็ตัดเสียงออก
ของเรา ในความทุกข์ของพวกเขา
ช้อนช้อนช้อนกลมอ่ะ
ไม่มี
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจึงเลี่ยงไม่ได้ว่าเราต้องทำจึงบอกว่าพระผู้ในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าทรงเยือนผู้คนของเราและความทุกข์ของพวกคุณคือตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้า
เอาลูก
เพราะฉะนั้นคุณคือผู้ปฏิบัติอย่างแท้จริงนะครับ
อ๋อ ไม่ต้องมองหน้าจ้ะไม่ต้องมอง
ภาระอยู่บนบ่าบางที
ต้องมองให้แล้วพอแล้ว
หลายคนบอกว่า
เอาเอาหรือเปล่าถ้ามีอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
พี่น้องสมาชิกมาเยี่ยมทำให้ภาระเขาเบาลงนะครับ เขาได้กำลังใจ
เราจะทำเป็นเคปเหรอ
ทีนี้สิ่งนี้แหละจึงบอกว่าภาระทั้งหมดมันถูกให้เบาลง
นี่ไงทำแบบไอ้นี่ไงโตเกียวเองวาดรูป
โดยที่เขาหารู้สึกไหมว่ามันอยู่บนหลังของพวกเขา
เออ
สองอันที่
ผมอยากอยากฝากทั้งทีข้อนี้ให้กับสมาชิกทุกคนนะครับ
ทำยาก
ที่จะลองดูว่าคุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ มันไม่ใช่ภาระของท่านนะครับ
โอ้โหลูกหวย
มันมันทำให้นี่คืองานของผู้เจ้า นี่คือการปฏิบัติของพระคริสต์และภาระเหล่านี้มันจะเบาลงเมื่อคุณทำเมื่อสมาชิกคนใดคน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยล่วงให้หมาคิดดิ
หนึ่งมีปัญหาและมี
ข้างบนหน้ามันยังไม่สุกมั้งเอ๊ะ
เขาได้รับกำลังใจจากท่าน
ถูกแล้ว
โดนความร้านก็สุกแล้ว
จากการปฏิบัติการ
อ๋อทำเหมือนไอ้นั่นไงที่ขาย
แล้วเขาจะรู้สึกว่า
ไม่เคปไอที่เอ็มหมายถึงว่า
เขาได้ทำภาระเหล่านี้มันเบาลง
เคยเห็นเคปเค้กใช่ป่ะ แผ่นบางๆใส่ครีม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 
เออก็จะทำอยู่นี่
อ๋อมันต้องบางๆเลยอ่ะ
ใครมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมครับ
บางๆนี่เขาประหยัด ดูใหญ่ถ้าเราทำกินเองทำน้ำหนา
เชิญไหมนะครับ
พ่อพ่อพ่อกดตรงนี้กดตรงไหน
ก็ได้
นี่ไง
เปิดไมค์เนี่ย
บางแล้วนี่เนี่ย บางแล้ว
ค่ะแบ่งปันแบ่งปันไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นรูปภาพอยากแบ่งปันค่ะ
นี่ไงแอมบางๆแล้ว
อืม
ยินไหมคะ
เชิญครับเลย
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับพี่
ค่ะแค่เราอยากแบ่งปัน อยากแบ่งปันว่าพระคัมภีร์ที่ เราได้เรียนรู้ไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะมาเริ่มเรียนรู้แล้วเริ่มที่ไทย ก็ที่จะรออยากแบ่งปันนะคะ ว่าการที่เราจะ
ไฟมันแรง
ปลอบโยนผู้คน
วิชาที่มันเรียนมาจากวิชา
การที่เราจะช่วยเหลือผู้คน
มันยังต้อง
ในการป้องกันตนเอง
กู open box เว้ย
นะคะ เราเรียนรู้ว่าพระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรง
เป็นบล็อกใส่ไข่กับนมโว้ย
เหรอ
ให้เรามองไป้ที่พระเยซูคริสต์นะคะมีคำพูดของประธานกรณีรี
โอ เขาไม่มาทำอะไรยุ่งยากอย่างนี้หรอก ผู้สอนอะแต่ถ้า
ที่ท่านได้พูดไว้
บ้านบ้านสมาชิกอะ
ในนี้ท่านบอกว่า
บ้านสมาชิกเขาก็จะ
เรามองไปที่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นสมอให้เรายึดเหนี่ยวในทางโลก
ปรุงเอง
ตามความที่ไม่แน่นอน ในชีวิตของเราบางครั้งมันอ่อนแอ และการปลอบโยนของพระผู้ช่วยให้รอด จะช่วยเราในความเดือดร้อนในทุกด้านนะคะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ประธานอิงลี่ท่านแนะนำเรา การที่เราจะปลอบโยนเพื่อนพี่น้องของเรา
ต้องไม่ต้องม้วนที่ต้องพับตรงนี้แล้วก็ค่อยม้วน
บางครั้งเราเราไม่สามารถที่จะ
อะไร
พับอีกข้างหนึ่งค่อยม้วน
ช่วยเขาได้ถ้าบางครั้งในชีวิต
อะงี้เหรอ
เออ
ของเรายังอยู่ในความเดือดร้อนใช่ไหมคะ
อ่าเราม้วน
อยู่ในความทุกข์ยากในความลำบากในช่วงแต่ละเวลาของชีวิตใช่ไหมคะประธานที่ท่านแนะนำให้กับเรานะคะเรื่องราวของ
ม้วนเอาด้านด้านขึ้นนะนะ
อืม
อ
ข้างนู้นสุกก่อนก็ได้
ที่เราอ่านไปในหนังสือโมเสยาใช่ไหมคะว่าการที่บิลัม
มันไม่ได้ต้องม้วนด้านนี้
เดี๋ยวนะโมเสยาที่สิบแปดใช่ไหมคะที่ที่มาเดอร์คุณชูได้อ่านไปตะกี้ในข้อที่สิบใช่ไหมคะการที่ที่เราถ้าเราไปปลอบโยนคนพี่น้องของเราและ